บอกไว้เลยนะเมื่อกี้บอกห้อง4ไว้เมื่อตอนเช้าละ ศุกร์หน้า ครูอ้วนต้องไปอบรมผู้กำกับลูกเสือที่นครนายกครูอ้วนจะไม่ได้เข้าสอนแต่จะฝากใบงานฝากใบความรู้ฝากคลิปวิดีโอไว้ นะครับเด็กๆรับทราบ เด็กๆรับทราบ
รับทราบ
รับทราบค่ะ
ทุกคนเลยบอกรับทราบ ทุกคนรับทราบ
รับทราบค่ะ
รับทราบค่ะ
ครับ แล้วทีนี้ ซวยที่3นะซวยที่3ซวย1วันละขอโทษนะครูอ้วนถือว่าครูอ้วนพูดเล่นเนาะคำว่าซวยนี่นะครับคุณพ่อคุณแม่ต้องขออภัยนะครับ ครูอ้วนกำลังหยอกล้อกับเด็กๆนะครับ ซวยหนึ่งคือ โดนวันหยุดรัฐธรรมนูญวันที่10ไม่ได้เรียน ซวย2ศุกร์หน้าครูอ้วนไม่อยู่ ซวย3ศุกร์สุดท้ายของเดือนธันวาคม ตรงกับวันสิ้นปีหยุดอีก นั่น ดู นะต้องขออภัยนะครับว่าจังหวะชั่วโมงมันมาคาบมันมาอย่างนี้เนาะครูอ้วนต้องขอโทษด้วยนะครับไม่ ได้สอนพวกเราอย่างเต็มที่นะครับ ต้องกราบขอโทษคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับนะเหมือน ครูอ้วนไม่ได้ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่ต้องขออภัยนะครับแต่เนื่องจากด้วยจังหวะเวลาเนาะนะครับ วันเรียนของทับ5นี่ ตรงกับวันศุกร์ซึ่งตรงกับวันหยุดตั้ง2ครั้งรวมไปถึงครูอ้วนติดภารกิจด้วยแต่ก็จะฝากใบงานไว้นะครับคือฝากใบงาน วันศุกร์หน้า ครูอ้วนจะฝากใบงานไว้ เดี๋ยวครูอ้วนจะฝากไว้ที่ไลน์ส่วนตัวครูปุ้ยนะครับเนาะ แล้วพอถึงเวลาก็เดี๋ยวให้ครูปุ้ยแชร์ เป็นเรื่องของPowerPoint คลิปวิดีโออะไรอย่างเงี้ยนะครับนะทบทวน แล้วก็จะสั่งชิ้นงานสั่งใบงาน เนื้อหา เดือนนี้เป็นเรื่องของงานประดิษฐ์ใบตองนี่เข้าเรื่องแล้วนะงานประดิษฐ์ใบตอง บอกไว้เลยจะมีงานอยู่ งานชิ้นพิเศษ2ชิ้น และใบงานแค่2ใบ วันนี้จะสั่งชิ้นงานพิเศษ1ชิ้นกับใบงานใบที่1วันศุกร์หน้ารอฟัง ครูปุ้ย เอาข้อความมาแชร์ในกลุ่มไลน์ชั้น 4/5 ครูก็จะสั่งชิ้นงานพิเศษ1ชิ้นและใบงานใบที่2ไม่งงเนาะ เด็กๆงงไหมลูก ใครงง
หนูงงนิดนึงค่ะ
ไม่งง โอเค ย่าหยาฟังใหม่นะ คาบนี้คาบวันนี้ ครูจะสั่งงานชิ้นพิเศษ1ชิ้นกับใบงาน ตีเป็น2แล้วนะ เดี๋ยวที่ครูอ้วนจะฝากไว้สำหรับศุกร์หน้า ก็จะมีชิ้นงานพิเศษ1ชิ้นกับใบงานใบที่2เนาะเข้าใจแล้วเนาะก็คือ2 2พูดง่ายๆ จับคู่กันคืองานพิเศษ จะให้ทำอะไรไม่รู้ล่ะนะ กับใบงานเพราะเด็กๆเห็นแล้วเนาะเนื้อหาเดือนนี้มีใบงานแค่2ใบนะใครยังไม่รู้ชิง ใครยังไม่ได้ใบงานมีไหม มีไม่มี ไม่มีเนาะ นะใบงานมีแค่2ใบนะครับเพราะฉะนั้นเด็กๆอย่างงงถ้าแยก เนื้อหานี้ เมื่อกี้เราจับคู่ว่างานพิเศษ1ใบงาน1งานพิเศษ1ใบงาน1ใช่ไหม แต่ถ้าให้แยกรวม สรุปก็คือชิ้นพิเศษจะมี2ชิ้น ใบงานจะมี2ใบ ไม่งงนะไม่งงเนาะ ถ้างงก็ไม่เป็นไร งั้น วันนี้ครูอ้วนจะสั่งงานพิเศษ เดี๋ยวเรียนเนื้อหาก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะสั่งงานไปด้วยกับใบงาน เอาว่ากันแค่คาบนี้ก่อน เดี๋ยวเด็กๆจะมึนยิ่งมึนนะครับ เดี๋ยวคาบหน้าคือศุกร์หน้า ศึกษาด้วยตนเองครูอ้วนบอกไว้เลยนะ ศึกษาด้วยตนเองและทำงานที่ครูอ้วนฝากครูปุ้ยสั่งเด็กๆเนาะนะครับไม่ใช่ให้ครูปุ้ยสอนนะ ฝากครูปุ้ยแชร์งานให้เด็กๆ แชร์ เฉยๆนะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้ครูอ้วนจะให้เด็กๆดู คลิปวิดีโอที่ คุณครู วรรณภาคุณครูปุ๋ย ได้ช่วยครูอ้วนทำนะครับนะ ก็เพราะครูปุ๋ยแหละนะก็เบาแรงไปเยอะนะครับนะหลายๆเรื่องนะครับก็ได้พึ่งพาอาศัยแกนะครับนะก็อ่ะเดี๋ยวขอเวลาแป๊บ แล้วเดี๋ยวครูอ้วนจะอธิบายไปด้วยสั่งงานไปด้วยนะครับ คอมครูอ้วนจะช้านิดหนึ่งนะครับนะ พอเจ้ามันเยอะนะ เจ้ามันเท่าละนะครับเครื่องก็แก่ตามไปด้วยนะ เหมือนวันนี้สัญญาณเน็ตด้วยอะไรด้วยนะครับนะ สัญญาณเน็ตด้วยอะไรด้วยก็จะมีส่วนนะครับเดี๋ยวขอแชร์ในจอแป๊บนึง
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับวิชาบูรณาการนะคะ แล้วก็วิชาการงานอาชีพนะคะ
เด็กๆได้ยินเสียงไหมลูกได้ยินเสียงไหม
ได้ยิน
ได้ยินค่ะ
โอเคโอเค
วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับงานประดิษฐ์จากใบตองนะคะ
งั้นดูต่อเลย
โดยครูผู้สอนนะคะ ก็คือคนแรกเลยคุณครู นพดลนะคะ หาญจักราพิทักษ์นะคะ แล้วก็ คุณครูวรรณภาชูสร้อยหรือปุ๋ยนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมา
หนึ่งสัญญาณเน็ตเหมือนว่าจะ delay แล้วก็สองเสียงครูปุ้ยขออภัยเสียงครูปุ๋ย ท่านจะเบาๆนิดนึงอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้ใช้ไมโครโฟนในระหว่างถ่ายทำนะครับนะในระหว่างอัดคลิป ก็เสียงจะค่อนข้างเบาไว้นั้นเด็กๆตั้งใจฟังหน่อยนะครับนะ
เรียนนะคะ ควบคู่กันเลยนะคะ วิชาบูรณาการกับวิชาการงานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าเราจะเรียนรู้แบบไหนนะคะ แต่ อย่างอื่นนะคะ สิ่งที่นักเรียนสังเกตได้ก็คือมันต้องเกี่ยวกับงานประดิษฐ์จากใบตองแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นเราไปทำความเข้าใจนะคะ เกี่ยวกับงานประดิษฐ์จากใบตองกันค่ะ นักเรียนรู้ไหมว่านะคะว่าส่วนต่างๆของต้นกล้วยเนี่ยนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะ อย่างเช่นนะคะ ใบ นักเรียนก็รู้อยู่แล้วว่าเท่าที่นักเรียนเห็นนะคะ ที่เรารู้จักใบเนี่ยสามารถไป ทำอะไรนะคะห่อหมก ใช่ไหมคะแอปทำกระทงทำกลวยสวยดอกนะคะเรารู้แค่เพียงเท่านี้ก่อนเนอะนักเรียนมีใครสงสัยอีกไหมว่า มันทำอะไรได้อีก มีเพื่อนเราสงสัยนะคะว่า เราจะทำงานใบตอง แล้วเราจะทำอะไรได้บ้าง เพราะฉะนั้นเราไปเรียนรู้กันเลย ก่อนอื่นเลยนะคะ นักเรียนเราต้องรู้ส่วนประกอบต่างๆของต้นกล้วยก่อนนะคะ อันดับแรกเลยก็คือผลของมันนะคะ หรือว่าเราเรียกว่าลูกนะคะ หลายๆลูกนะคะ รวมกันเป็นหวี หลายๆหวี เรา รวมกันนะคะ เราเรียกว่าเครือนะ ต่อมาคือ ส่วนของใบนะคะ เราก็เรียกว่าใบตองนั่นเอง ส่วนของดอกมันเราเรียกว่าปีนะคะ หัวปีนี้เราก็สามารถนำมาแกงเลียงได้ด้วยเนาะ ต่อมาคือ ลำต้นนะคะ ลำต้นนะคะหากเราแกะเป็นชิ้นๆเราเรียกว่ากาบนะคะหากนำไปหั่นเราเรียกว่าหยวกกล้วยนะคะ และการขยายพันธุ์ของต้นกล้วยนะคะนักเรียนเราสามารถแตกไปปลูกเพิ่มนะคะขยายพันธุ์ได้อีกนะลูกนะ เรามาทำความเข้าใจกันเกี่ยวกับงาน
เมื่อกี้ลืมเปิดไมค์ก่อนจะไปเนื้อหาอื่น เด็กๆฟังให้ดีนะครับ นี่คือชิ้นงานพิเศษ ชิ้นที่1นะบอกแล้วเนื้อหาเดือนนี้มีแค่2ชิ้นแหละชิ้นงานพิเศษนะกับใบงานอีก2ใบ ชิ้นงานพิเศษ ให้เด็กๆไป วาดภาพส่วนประกอบของต้นกล้วย เหมือนในภาพนี้เลย เอาภาพนี้เป็นตัวอย่าง จะวาดเหมือนแบบนี้ ระบายสีให้สวยงามแบบนี้เขียนตัวหนังสือแบบนี้หรือจะไป search เอาเองใน Google ภาพสวยๆต้นกล้วยที่มันสวยๆก็ได้ แต่ขอให้ มาแนวนี้คือมีการโยงว่านี่เรียกว่าใบตองนี่เรียกว่าผลกล้วยนี่เรียกว่า นี่เรียกว่า หยวกกล้วย นี่เรียกว่าปลีอย่างเงี้ย วาดลงใน A4 ควรจะเป็น A4 เพราะมันเป็นกระดาษโล่งๆเนาะ ถ้าไม่มีจริงๆหาไม่ได้จริงๆก็กระดาษรายงานก็ได้แนวขวางหรือแนวตั้งก็ได้ แต่ควรจะเป็นแนวขวาง เขียนชื่อที่อยู่ให้เรียบเอ้ยไม่ใช่ขอโทษเขียนชื่อนามสกุล เลขที่ชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะไม่ใช่ที่อยู่นะไม่ต้องส่งไปรษณีย์ให้ครูอ้วนนะครับชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย เด็กๆรับทราบ เด็กๆรับเปิดไมค์รับทราบ
รับทราบค่ะ
ทุกคนเลย
รับทราบค่ะ รับทราบค่ะ
ครับขอบคุณครับอ่ะดูเนื้อหาต่อ ดูเนื้อหาต่อ อ่ะ บอกไว้เลย หน้านี้ใครแคปได้แคป ใครถ่ายรูปได้ถ่าย มีเพื่อนเราบางคนถามครูอ้วนครับแล้วโน้ตบุ๊กหรือคอมตั้งโต๊ะ แคปหน้าจอได้ไหม ต้องใช้โปรแกรมลูกต้องดาวน์โหลดโปรแกรมติดตั้งโปรแกรมเรียกว่าโปรแกรมจับภาพหน้าจอ เราถึงจะคลิกให้มันบันทึกภาพหน้าจอณปัจจุบันได้ว่าหน้าจอมันโชว์อะไรมาเราก็คลิกบันทึกได้แล้วก็เก็บไว้ในโฟลเดอร์เนาะ แต่ถ้าไม่มีโปรแกรมตัวนั้น ถ้าใครเป็นโน้ตบุ๊กหรือคอมตั้งโต๊ะ ถ่ายรูปเลยเอามือถือมาถ่ายไปเลย ความหมายงานประดิษฐ์นี่ คือคำตอบใบงานข้อที่หนึ่งลูกๆลองเอาใบงานมาดูมาวางใกล้ๆสิลูก เนาะแล้วจะนึกออกนะแต่เดี๋ยวครูอ้วนจะเน้นย้ำอีกอธิบายย้ำอีกทีเนาะ แล้ว ตั้งใจฟัง
ถึง สิ่งที่จัดทำขึ้นนะคะโดยใช้ความคิดสร้างสรรค์ให้เกิดความ ประณีตสวยงามน่าสนใจนะคะเพื่อประโยชน์ที่พึงประสงค์นั่นเองนะคะก็อย่างเช่นงานประดิษฐ์ดอกไม้นะคะ หรือผ้ารองจานกระเป๋าตุ๊กตาที่คั่นหนังสือแล้วก็การประดิษฐ์กระทงจากใบตองนะคะแล้วก็การทำใบสีนะคะทำพานดอกไม้แล้วก็มาลัยนะคะแบบอื่นๆมากมายเลยนะคะเพราะฉะนั้นงานประดิษฐ์ก็คือ สิ่งที่เกิดจากความคิดสร้างสรรค์นะคะแล้วออกมาสวยงามนะคะปานีตนั่นเองนะคะตามประโยชน์ที่เรานำไปใช้นั่นเองนะคะ เรามาเรียนรู้กันนะคะว่าของใช้ของตกแต่งจากใบตองนะคะซึ่งใบตองก็คือใบของต้นกล้วยเรานั่นเองนะคะเราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ หลากหลายเลยก็อย่างเช่นการ ห่ออาหารนะคะประดิษฐ์ของใช้ของตกแต่งนะคะและนักเรียนรู้ไหมคะว่าใบตองเราเนี่ยแบ่งออกเป็น2ชนิดนะคะ ดังนี้นะคะลูก เราไปดูกันว่าของใช้ของตกแต่งจากใบตอง มี2ชนิดก็คือ ใบตองจากกล้วยตานีนะคะ มีทางใบยาวนะคะ สีเขียวเข้มเป็นมันเงานะคะมีเส้นตองเป็นแนวตรง มักใช้สำหรับงานประดิษฐ์นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่ามีอะไรบ้างเราไปดูใบตองเกี่ยวกับกล้วยน้ำว้านะคะ ใบตองเกี่ยวกับกล้วยน้ำว้าก็มีทางใบสั้นกว่าใบตองตานีนะคะมีกลิ่นหอมเมื่อโดนความร้ ใช้สำหรับใส่อาหาร เช่นอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูรูปภาพกันนะคะ แต่ละอย่างนะคะในการประดิษฐ์งานจากใบตองตานีแล้วก็ใบตองกล้วยน้ำว้านั่นเองนะคะ นักเรียนเรามาดูกันนะคะ ว่าใบตองที่ประดิษฐ์จากกล้วยตานีนะคะ ก็คือ พวกใบสี นะคะลูกแล้วก็ใบตองที่ ประดิษฐ์จากกล้วยตานีก็ยังมีเพื่อกระทงลอยนะคะ ถาดใบตองนะคะแล้วก็ใบตอง ประดับธูปเทียนแพนะคะ ใบตองที่ประดิษฐ์จากกล้วยตานีนี้นะคะ จะ ทำ สีของใบตองมันเป็นสีเขียวเข้มมาลูก เวลาเราไปประดิษฐ์มันก็มีความเงางามนะคะ ต่อไป งานประดิษฐ์ใบตองจากกล้วยน้ำว้ามีอะไรบ้างเราไปดูกันนะคะ มีการทำห่อขนมเทียนนะคะห่อขนมต้ม แล้วก็กระทงห่อหมกนะคะ แล้วก็กระทงขนมกล้วยนั่นเองนะคะ ค่ะคุณค่าของงานใบตองนั้นนะคะ มีมากมายทั้งในชีวิตประจำวันนะคะ มีแล้วก็ โอกาสพิเศษนะคะ ทางธรรมรงค์ศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็ประเพณี